โดยกับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องกันเบอุ์ชูกุทุกคนเดอ้อตอนนี้กับมาพบพ่อกับน้องแหลกแ,แล้วน้องพ่อแม่พี่น้องโดยพบพ่อกับน้องแหลกตอนนี้ก็อยู่ป่าทางทางเขาเฮือนของน้องแหลกเองนี่แลหละเนาะพ่อแม่พี่น้องพบก,กับน้องแหลกเมื่อนี่กับสิพากันไปเอารถที่ว่าไปแป้งกับไอทงเพิ่นมื่อว่าน,นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องกับโบฮูว่าเพิ่นแป้งแล้วหรือย,ยังกับแปล้งลายอย่างอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าคุณอยู่แถวนอกทางแบบทางออกของเฮนะนะือนของน้องแหล่เองนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศก็ดีแถวนี้ก็สัญญาณดีอยู่แถวนี้นะโดยกะมีแต่เขาไปในเฮือนของน้องแหล่เองฮะหละบบมีสัญญาณเนานะมีกะขึ้นกับประมาณสองสามขีดนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยมันกะบ่คอยแห้งบันไดมื้อนี่กะมากันสามคนเนาะมี น้องแหล่เองแล้วก็เพื่อนละตี้แล้วก็ไอ้ทงเพื่อนน้อง่อแม่พี่น้องกับิพากันไปเอาหลอดของน้องแหล่ที่ว่าไปแป้งอะลรเนาะโดยทั้งมดที่ว่าขาแป้งกับโบฮู้วาแน่จริงกับโบฮู้วาสีเท่าใด้เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพื่อนไหลเข้าๆแต่มือวานนี่แหละเนาะมือที่ว่าไปแป้งอะลรเนาะว่าหาแสนหกสิบหาพันเนาะพ่อแม่พี่น้องถาไปเบิ่งตัวจริงเพื่อนเหล่าสีราคาเท่าใด้กันแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ตอนนี้กะยังพากันนั่งอยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่นอ้องนั่งค้ากันได้มี3คนเนาะสวัสดีอ้ทงยด,ดยสิไปไมือนีนลอด้เนาะสดีดยป้าตอ อยู่นี่กับบรรยากาศดีเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางออกนี่เองผูกทางไปแป้งรถเนาะกาใกล้เติบแถวหลักสิบสองแบบสองสามหานพีน้องพ่อแม่พี่น้องหานแป้งรถกันด้โดยทางนี้จะเป็นทางไปบ้ารธาตุเนาะพ่อแม่พี่น้องงูไปทางพุ่นกะเป็นไปบัตรใสบุญเหือนไอทงเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยทางน้องแหลกกามือเร้านี่ก็มากก็เพื่อนละตี้เพื่อนที่ว่า ไปหาเนื้อไม้นื้อเมลล่ากันขึ้นรถมานื้อเพือกลาตีเนาะมาหาไอทุงที่ว่าชวนกันไปเอารถนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยกบโบหัว่เผือกแป้งเหลือรือยังเนาะไปเบิ่งนี่แหละเนาะโดยประมาณแบบพอคร่าวๆประมาณห้าแสนหกสิบห้าเมนแต่ว่า ราคาตัวจริงน like kind of mm ่ะยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอานําเท่าใด๋มันก็เลยแบบอันเกียรรายยนทยังป้งละปอย่างนี้อหลายและหัวเทียนเปลี่ยนลีนเปลี่ยนลีนแล้วก็เบรกหน้ากระต่าแวอกระตานํากินี้วาบ่เบิดซะบ่เออทั้งบําโอ้บ่อันกระตาก็แนกหลบ่อีกก็แนเ่าดแนก่าลวเนาะรวมกันกันหลายเลย แม่นบ่เจ้าได้ซักแป้งบ่ว่อันนี้ก็จแปลกคิงสูนําอยากเปลี่ยนโกใหม่นี่โกบแตกบ่เลยอันนี้ก็เน็บเข้าบ่ได้เลยโกบันี้นะมันยากสั่นอันนี้เปลี่ยนักเปิ้ลมันได้เบรกได้บ่อันนี้ก็เบรกได้แล้แต่ว่าเลยนหน้าอยู่ันี้คือว่าเพิ่นสิใส่เบรกให้บ่่น่เบดังตึกบ่มันานนี่เด้ซะเดยานเลยมันเบิดบ่จักบ่เบรกแล้วมันก็ดังตึก เม่นแบบครับก็แม่นอยู่แบบเวลาเบรกนะยุดยุดบาทเดียวเลยเดลือในทงนะนี่เลยเปลี่ยนกระแพงแบบเลยจ้ะเบาะเปลี่ยนละไรเบาะมีเงินเลยบอลบริขารได้เงินก่อนหมดแล้วจะคิดได้ทำได้นะพี่น้องจะเปลี่ยนโกบพนะโกบนานกับโกบตรงนี้กะเข้าใส่โดนเนาะเออด็ดมาแล้วบาทนี้ ทางไปค่ะโทรศัพท์กูอยากใช้กระต่ายเลยใบ่เข้าคิเมียนแ้วดนยกซื้อน้บ่ไอ้ทงยกกินน้แม่นอยู่บ่อ้ทงนี่เนาะอ้่แหละบ่มีก ถ่ายคลิปบ่ได้เพิ่นเปิดเพลงดังเติบแม่นแหววไปเฮือนกินี่ว่าอันนล็อกซางเพิ่นกังว่แบบมือแบบมือผักหั่นนะเขาเจ้าก็เปิดเพลงเฮ็ดเวียกหั่นะอากะดีๆสิพากันไปซื้อน้ำตอนนี้เนาะพูหลุดหลงามวันเสาร์ก็ได้พูนแหละห่านอําปั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอยู่ใกล้ๆนะเปิดเปิดเลย แบบอันห่านน้ำก้อนเพูดกาัอยู่ใกล้ๆกักนนี่แหละขี่รถเข้าไปจักหน่อยไะมาหอดแล้วนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไอทวงแซวอย่างไรทวงได้แล้วจอกหนึ่งจอกสิบสามนี่เลยเนาะ เย็นชุดซื่อแน่ๆเลยบ้านโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปกันเลยบ้านนี้ไปเจอกันอยู่หา้านแป้งโหลดเทเละนะ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาหอหาดห้านพี่ีเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแต่อย่างเขาไปถามเขาเจ้าเพื่อว่าแล้วหรือยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหา่านมาหอดแล้วเนาะ น้องออกมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเปลี่ยนายแนมากเลสียงหลดดังดังเนาะหลดใหญ่ ไปโดน,น<ช>ด้วยเนี่จับนะใช่ด้วยเนี่นะกว้างจนแก่มนคอยหากะซื้อใช่ไหมกนใส่แว่น้าเบาอ,อยังบาได้แก่หมดนั้นเ <laughs> บาะหม่ใหญ่ใหย่หมดเป็นผ้าใหม่ที <c oughs> บกก่บแก้ออกเลยเนาะก <laughs> ัดแค่งของเตาเลยกันหน้าเลยเวลาคนตก <c oughs>

แบนก็เป็นตะแพงอะไรนกกิระเบิเลยฮะถ้าแบนมากำลัดเยนใหญ่เป็นอะไรนะเนไมันไมาได้เรอเรื่องเสรไ Các bạn thằng lang kí cho Để không bỏ lỡ những video กำลังใส่เบนคครั้งหนึ่งใส่กระอนใส่แล้วว่าเหนื่ใส่ใหม่แล้วนี่ช่วงมาก็เนครั้งยังไปใส่เอ๊เขาไปใส่ ใส่ใหมแล้วให่ใหมใส่ใหม่ทั้องก็ได้แกงก้ชิ้นหักเออเค็งบ่นุ่มมันเปลี่ย เปลี่ยนตาเลี้ยวตามันจะจะคุ้งครั้งหนึ่งเลยตาชุ่งเหมือนตาเลี้ยวตาตดำตาชุ่งอ่ะก็เคยเปลี่ยนตาันง่ายเนาะเปลี่ยนตาเลี้ยวต้องใส่กันต้องนี่เนาะโหแล้าเปลี่ยนตาอันนี้ไปอันนี้อันนี้ตาเดี่ยวเป็นเปลี่ยนง่ายใครให้เนี่อันนี้ทำั้ยเงิน่อยจ้าไม่ได้

ออกก็ได้ที่สุบายเลยแบบออกก็ได้แบบใครละก็เอาขึ้นเลย่งเลยคือว่าสวยมันเยีกงานเลยคือบก็เดียคนเข่งแล้วบอบเมนบอก นี่อันนี้มันน้อยเลยนันบ่มตเกียบสเตอร์มือนบยังมันเตอร์รเงไปนี่ด้เงินลกับแปงเองไหมมันทำนยเนาะไ้แแือว่าดีแลกเอันดีนะคะทำเด็้ตเทียน ่เทียนโเทียนบาช่วงหนึ่งขี่แม่กระแตกระโลกกโลกกับเบกเปิดดูฮะอันนี้ก็คขึ้นยังบเป็นยังหรอกง่ายก็มี่อะไรตาเห็นเป่ากตากะตาใหม่นะอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไอทุ่งผืนเน่ยพินว่าพันไปเอาอันนี้นแนวกำเบกันด้วยผืนเขียงโซงห่คิดว่าพันขเขียงแล้วพันยันงไม่ได้เขียงมันยังงานอยูย่เนาะพ่อแม่พี่น้อย เออพิ่นอยู่ในนั้นเนาะอยู่ในกลนโหลดผ่นคิดว่าพิ่นป้าเยอที่สันส่ไดคน่ขด้ถือกันบอสิเป็นย่มันจะถือกันใส่ได้ก็โอเคไอทงสือหลดใหญ่บ

อันไหนกบโกบโซเน่จะโดนแหรอดิเออข้อคอยใส่ได้แน่นั่นแหละมันแบบขี่ไปมันจึงถึงนาตลอดแล้วก็โซย่าง่นี้มีแมีมันมมมีแนวนั้นแต่ว่าไปสือใส่ใหม่ก็มีแต่ว่าแค่ถันงึานํารามันง่ายตีนแหวบอยู่ใบธงบีบในีดูลงมาดีดเลมา พี่แต่เมื่อแล้วก็สีร่าสีน้ำล่างสีสีหัวเทียนด้วติดบาได้เนี่ยคมันกับติดบได้แล้วร่างมาได้นั่นร่างเองนั่นติดต้นต้นจะได้แล้ว่างจะอยากไปล่างคือเพล่่างอันนี้คือันน้สามิพันแต่ว่าฝนตก ก็มีเมื่อหอนเฮื่อนอยู่มีเมื่อหดหดเฮื่อนอยู่ลระมีอยู่แมนไปใส่เริ่มแล้ โเนาะพ่อแม่พี่น้องกับทางโหลดกับแป้งแล้วมีแต่เพิ่นเช็กให้เล็กๆนน้อยเพิ่นใส่แนวกำเบกให้ใหม่เนาะเอาของไอทงของตัวเก่าของไอทงของหลดเพิ่นนี้เลยเนาะเพิ่นไปเปลี่ยนใหม่ให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยยังจากหน่อยก็แล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยการจากคิมนี่กับทางน้องเหลยกสิคอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนมื้อนี้ก็มาเอาหลดที่ว่าไอทงเพิ่นมาแป้งเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกะรทางน้องเหล็กก็ต้องขอบใจทางไอทงที่พาน้องมาแป้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขันว่าโบแป้งก็คือเคยเห็นอะไรนอ้องพแมพี่นองเยอย่างไปไปหันไปนีก่กด้บางเมื่อเถก็ให้อ้ายทงคนไปส่งเนาะก็ต้องขอบใจทางไอท้ทงนหลายๆถี่ว่ามาแป้งให้นอ้องแบบต้นน้องกัจังสีชัาน,น,น้องพแมพ่นองก็ขอให้อ้ายทงก็อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บยาได้ความไข่ย,ย่ามีพัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นให้อ้ายทงมีความสุขหลายๆโดยที่ซอยเรือนอ้องโดยซาถูกโดยกับ จากคิ่นี่กับน้องเลก่กับสิคอล่าพีงเท่านีากับขอบใจท,ง G, ท,ทางเมอจีทุกทุกท่านที่รับชมคลิปของน้องเล่ตั้งแต่ตน้นจนจบผิดความโฆษณาโดยจากคิน่น,นี่กับทางน้องเล่กับสิคอล่าพี่เท่านีก่อนกระพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพอกล่าวคำว่าสบายดี